ทุกคนครับวันนี้นะฮะมีเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยเนาะแล้วก็
อดีต
อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะแล้วก็เป็น อดีตโค้ชทีมชาติไทยสนุกเกอร์แห่งประเทศไทยเนาะที่มาอุดหนุนน้ำหอมทางร้านครับ
ครับ
ซึ่งโอ้โหจริงๆก็ มายืนเขาเรียกว่าไง
ครับ
มาซื้อคือรอบก่อนมาแล้วมาลองแล้วก็
ครับผมใช่ครับ
ถูกใจเนาะวันนี้กลับมาซื้ออีกนะฮะซึ่งวันนี้เอาเป็นกลิ่นอะไรไปนะฮะมี Amaris Om
เป็น เป็นอเมริซอมกับทักซิโด
ครับผมกับทักซิโดนี่ฮะเป็นไงบ้างครับพี่กลิ่นเอา
ครับ
Amaris Om ก่อนก็ได้ฮะ
โอ้โหเหมือนมาก
Amaris Om นี่
ต้องบอกว่าดีดีเลยครับดีดีแบบว่าเพราะว่าผมเคยลองของเขาเรียกตัวจริงนะตัวจริงของช็อป
โอ้โห ครับ ครับ
คือเป๊ะเลย
เป๊ะเลยให้ 100%เต็มให้เท่าไหร่ฮะ
เป๊ะเลยครับ เอาแบบไม่อวยเยอะก็95%
95% ครับ
ทั้งสองกลิ่นที่ผมซื้อเลยนะ
เอาทั้งสองกลิ่นเลยนี่ฮะคุณพี่แล้วจริงๆพี่เขาเนี่ยติดเคาน์เตอร์มาถ้าที่ผมสอบถามเมื่อกี้ได้คุยกันนะฮะประมาณกี่ปีแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม ก็6-7 ปีนะฮะที่เล่นน้ำหอม
6-7โอ้โหนี่ฮะ
เล่นแบบก็ซื้อเคาน์เตอร์แหละครับ
นี่ฮะแล้วเขาบอกว่าจริงๆเขาก็มีอีกหลายตัวนี้ที่แบบใช้อยู่แล้วบางตัวมัน discontinue ไปแล้วเนาะก็ต้องเหมือน
ใช่ครับ ก็ไม่กล้าใช้แล้วครับ
ใช่เหมือนอย่างเช่นตัว
<laughs> กลัวหมด
Profumo เนาะขวดดำเนี่ย
ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้พี่เขาให้เพื่อนลองเป็นไงบ้างครับพี่กลิ่น
ผมก็ให้95ครับ
95นี่ฮะ
เหมือนมากครับเป๊ะเลยเป๊ะเลยแบบว่า
โอ้โห
เอาผมรู้สึกเลยว่าทีเนี้ยผมจะมาซื้อ
โอ้โห
เพิ่มเลยเพราะว่า
โอ้โห
อนุก็จะปล่อยทิ้งไว้ก่อนเป็นที่ระลึก
โอ้โหนี่ฮะคือต้องบอกก่อนว่าการที่คนคนหนึ่งจะเลือกใช้เคาน์เตอร์ได้มันยากมากเนาะพี่เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
คือถ้ามันคือของเทียบอะต่อให้มันถูกแค่ไหนอะแต่ถ้ามันไม่ดีอะเนาะคนที่เขาเคยใช้เคาน์เตอร์เขาก็ไม่ได้แบบอยากจะลดเกรดอะใช่ไหมพี่
มันก็ ใช่ครับก็ยอมใช้ที่ว่าชัวร์ๆดีกว่าแต่ถ้าอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนกับ
ที่ยอมจอมจ่ายแพงๆดีกว่า
ถ้าบางตัวมันโอ้โหมันแพงมากครับเดี๋ยวนี้น้ำหอมคือขวดละหมื่นอัพอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเออถ้างานคุณภาพอย่างเงี้ย
โอ้โห
ผมก็ มาขอซื้ออันนี้ดีกว่า
โอ้นี่ฮะคือถูกกว่าก็อาจจะไม่ได้ในชื่อของแบรนด์อาจจะไม่ได้แต่ว่าในเรื่องของกลิ่นได้คุณภาพได้แถมราคาเนี่ยประหยัดไปเยอะใช่ไหมพี่โอ้โหนี่แล้วอยากจะฝากอะไรกับคนที่แบบยังไม่เคยใช้บ้างครับพี่
เออ ใช่ ใช่ครับ อ่า ลองมาดูครับหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าเอ๊ะเห็นพวกผมพูดกันหรือว่าเห็นแต่ออนไลน์เนาะผมแนะนำว่าลองมาดมดูก่อน
ถ้าไม่เชื่อว่ามันอวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ
ถ้าคนชอบน้ำหอมนะ ใช่เพราะผมเป็นคนใช้น้ำหอมเพราะฉะนั้นคือผมมาดมอยู่ไม่ใช่มาปุ๊บซื้อเลยนะ
ต้องลอง
ผมมาลองก่อนแล้วกลับไปวันนี้ผมก็เลยมาซื้อครับ
ลองดมก่อนลองฉีดก่อนด้วย นี่ฮะคุณพี่ถ้าคนเล่นจริงเนี่ยเขาจะรู้ว่าคุณภาพเกรดดีเนี่ยเป็นอย่างไรฮะทุกคน
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับใครอยากติดตามคุณพี่อิดนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
ชื่อ TikTok ชื่ออะไรนะฮะ
อ่าชื่อช่อง AIT 147ครับเกี่ยวกับสนุกเกอร์ครับ
นี่ฮะ ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณพี่อิดครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับพี่ครับ